สุขที่ได้เล่าคลิปนี้นะคะ จะพาไปที่จังหวัดบึงกาฬเพื่อกราบไหว้ขอพรแม่ย่านาคีและปู่อือลือนาคราชค่ะ ก่อนจะขึ้นไปบนถ้ำนะคะ เรามาฝากท้องกับร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณแล้วก็ปากหม้อเวียดนาม ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมค่ะ เมนูก็จะมีหลาย ๆ อย่างด้วยกันนะคะ มีพิซซ่าเวียดนาม ปากหม้อเวียดนาม แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวต่าง ๆ นะคะ เมนูพิซซ่าเวียดนามนะคะ จะมีความกรอบของแป้ง แล้วก็ความเหนียวนุ่มของเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ซึ่งเข้ากันอย่างลงตัวเลยค่ะ ใครที่ชอบอาหารเวียดนามก็แวะกันมาที่ร้านนี้ได้เลยนะคะ ก่อนจะไปถ้ำนาคีนะคะ ระหว่างทางเราก็มาที่วัดดอนโพเพื่อกราบไหว้ขอพร องค์ปู่ศรีสัตนคราช แล้วก็แม่ย่ารัตนาวดีเทวีนะคะ แม่ย่ารัตนาวดีเทวีนะคะ เป็นอัครมเหสี ซึ่งคู่บารมีองค์พญานาคาธิบดีศรีสัตนคราชค่ะ ก่อนที่เราจะไปถ้ำนาคีที่ภูลังกาเราก็มากราบไหว้ขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณลานจอดรถของทางอุทยานแห่งชาติภูลังกาแล้วนะคะ เรากำลังจะเข้าไปด้านในเพื่อเตรียมซื้อตั๋วขึ้นไปบนถ้ำนาคีค่ะ บรรยากาศสองข้างทางดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เราไปช่วงที่อากาศกำลังเย็นด้วยค่ะ อยู่ที่ สิบสี่ องศา ตอนนี้เราก็ถึงทางขึ้นอุทยานแห่งชาติภูลังกาถ้ำนาคีแล้วนะคะ เราได้ไกด์ท้องถิ่นมาแนะนำเราที่จะขึ้นไปด้านบนด้วยค่ะ ระหว่างทางที่เดินขึ้นไปทางปูนนะคะ เราก็จะสัมผัสกับข้างทางที่เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ก็นักท่องเที่ยวนะคะ อย่าส่งเสียงดังหรือว่าทิ้งขยะข้างทางนะคะ ที่จะทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ ถ้ำนาคีนะคะ ตั้งอยู่ในอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางศึกษาธรรมชาติแล้วก็สายพญานาคด้วยนะคะ ลักษณะของถ้ำนาคีนะคะ จะเป็นเพิงหินขนาดใหญ่ที่มีพื้นผิวแตกลาย ซึ่งเกิดจากปรากฏการณ์ธรรมชาติหรือเรียกว่าซันแคลกค่ะ ทำให้ลักษณะหินนะคะ มีลวดลายคล้ายกับเกล็ดพญานาค ซึ่งแต่ละเกล็ดนะคะ ก็จะมีขนาดต่างกันทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่แล้วก็กำลังนอนขดตัวอยู่นะคะ โดยมีมอสสีเขียวขึ้นตามโขดหินนะคะ ทำให้ลวดลายของซันแคลกนะคะ เด่นชัดยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อถึงบนถ้ำแล้วนะคะ เราก็จะเจอกับเศียรต่างๆที่เป็นเศียรพญานาคนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะขึ้นไปสักการะกราบไหว้ขอพรกันนะคะ โดยที่ไม่ทำลายธรรมชาติ แล้วก็ให้รักษาความเป็นธรรมชาติของพื้นที่ตรงนั้นด้วยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณศาลปู่อือลือนาคราชนะคะ เป็นศาลเจ้าปู่อือลือนาคราช วังเจ้าปู่สุริยวงศ์ชัยนาคราชราชาค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็เป็นตำนานของพญานาคแห่งบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬค่ะ สำหรับจุดนี้นะคะจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วที่เราจะกราบไหว้ขอพรปู่อือลือนาคราชนะคะ ที่นี่จะเรียกว่าศาลปู่อือลือร้อยปีบ้านโศกโพค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสามศาลที่โด่งดังมากในขณะนี้นะคะ ใครที่มาจังหวัดบึงกาฬแห่งนี้นะคะ ก็อย่าลืมมาสักการะกราบไหว้ศาลปู่อือลือที่บ้านโศกโพกันด้วยนะคะ และสำหรับใครที่ติดตามช่องนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ใครที่ยังไม่ติดตามช่องฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ
นิดเดียว